กินอะไรก็เป็นตาแซบเนาะแม่เนาะ
เกือบเกือบสี่โมง
เสือกินอะไรก็อร่อย
เหยียบมากนะเนี่ย
เสือกินหยังก็แซบ
อืม ครั้งนะงวดนี้ ในปีนี้ออกหลายครั้งอยู่ดิ
เสือกินหยังก็แซบเบิด
ใจกับทุกท่านด้วยนะที่มีโชคนะครับผม
อืม กินอะไรก็อร่อย นี่แม่ออฟแกงผักหวานมาให้เสือกินแล้วนะคะ เอฟซี
นี่
นะคะ แกงผักหวานนะคะถ้วยบักใหญ่เลยนะคะโอ้เป็นตาแซบแท้
ดู ผักหวานด้วยเอฟ
เต็มหม้อ บักเอฟบักเอฟเลย
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
แซบเด้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
จะเห็นผักหวานไหมครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนควันขโมงโฉงฉิว เห็นไหมครับอืม
เป็นตาแซบแท้
คุณผู้ชมนะครับ
ไม่เผ็ดให้
เดี๋ยวชิมก่อน ผมมันจะหวานมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับ
ชิมดูไม่เผ็ดด้วยนั่นน่ะทำไม่เผ็ดให้
ต้องเป่าก่อนใช่ไหม
ต้องเป่าก่อน
ด้วยเนาะ อ๋อคุณผู้ชมนะฮะ ดอกผักหวานด้วยนะครับ